สบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดทุกคนนะโดย วันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมนะโดยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามาชม ช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะเลยนะโดยน้องก้อยจะไปขายปลาโดย โอเค โดย เมื่อกี้น้องก้อยกลับสบายดีก็บ่ได้ยินเสียงน้องก้อยปานใดนะโดยน้องก้อยว่าสิกลับสบายดีนะโดยแต่ว่าว่ากล้องมันอยู่ไกลน้องก้อยคือแหละโดยสบายดีสบายดีนะโดยสบายดีไอ้อึ้งโดยโดยโอ้ยก็สบายดีทั้งพุ่นนะโดยกับไปขายปลานะโดยน้องปลาลงเสือเทศ อ๋อ โดยต้องขายเบิ่งเนาะโดยน้องปลาลง ขายปลาเบิ่งเนาะโดยน้องปลาลง แบบเพชรทางไปนะโดย อ๋อ ปลาลงแบบโดย โดยโดย โดยฮะ โดยน้องปลาลง เดี๋ยวเราคุณอาเทโอ้โหเปิดไปหาอยู่นะฮะ หมูโดยน้องปลาลงหมูในโรงเรียนเป็นห้องนะโดย อืมก็เหลือ หมูลงก้อยเต็มอยู่ในโรงเรียนนะโดยจะไปบ้านไปบ้านยาเลยเขาอยากว่าเป็นหมูกระเทยนะโดย แค่เทเดี๋ยวเดี๋ยว โต โอ้ยนั่นโตโต โดยเราป่าลงคืออะไรพี่คนกำลังขี่ลงไปโดยเราป่าลง ขี่ลงไปนะโดยโอ้โห โดย ก้อยขี่ลงไปอยู่โดยเราป่าลง เนาะเราก็ไปขายปลาเลยกระเทินไปส่งแต่เนาะโดยขายปลาได้แบบเอาเงินซื้อบัตรลงคลิปเลยนะโดยว่าซื้อของกินมากินนะโดย นะโดยเราป่า ขอแม่ตัวไปขายปลาก่อนเลยนะโดย ก็จะ ขายปลาขายอะไรนะโดยเราป่าลง แบบ โดยโดยค่ะทางไปโดยเราป่า โดยโดย โดยโดยน้องป่าลงก็จะ อ๋อโทรทางไปนะโดยน้องป่าลง แต่ประมาณนี้นะโดยกล้องก็อยากซิ่งแน่โดยน้องป่าลง ขอโทษขออภัยน้ำลายโดยเนาะแต่ บอกซิ่งได้เหมือนมือน้ำก้อยกับกันไปน้ำนะโดยเพราะว่าขี่รถแต่ อาทิตย์นะโดยน้องมันเพื่อนนะโดยเราไม่อยากได้ยินเสียงน้ำก้อยเป็นใดนะโดยเราบอกว่าลุงพ่อ ว่า อันนี้แหละเพราะว่าขี่รถนะโดยเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายที่บ่ได้ยินเสียงน้องก้อยนะโดย เวลาเด็ก น้องก้อยก็ กำลังขายปลาลูกนะโดยเลี้ยงมา ได้ประมาณสองสามเดือนแล้วเนาะโดยเลี้ยงปลาดุกมานี่ จะเอาไปขายหรือว่าสี่หาเดือนแล้ว จักแหละนะโดยน้องก้อยก็บ่ได้นับเดือนเดือนเลี้ยงปลาดุกมานี่นะโดย น้องก้อยก็จะไป มา มา เลย ถามน้องก้อยอยากเลิกโรงเรียนน้องก้อยอยาก ไปต่อขายปลาเลยนะเลยน้องปลาลูกเลย ขายปลาขายยางนะเลยขายได้ ได้เงินพอได้ไปโรงเรียนนะเลยไปบ้านน้ำลูกน้ำมันพอได้ไปโรงเรียนน้องปลา เลยเลยน้องก้อยอยากแต่ ไปขายนะเลย สั่งแล้วเลยน้องปลาลูกค่ะ ขอก้อยมาเดียวนะเลย แต่ ก็ นะเลย ปลา ปลาลูกเลย เลยเลย แล้วก็ ปลาปลายังกันเลย พอน้องก้อยไปมาแล้วน้องวันนี้พอน้องก้อยไปโรงเรียนยังเลยไปมาจากหลังจากไปมาจากโรงเรียนยังแล้วน้องก้อยก็ตัวไปขายปลาเลย เลยน้องปลา และมาเฮาแบบ มันก็จะพูดนะเลย รักน้องปลาลูก แต่เลยน้องปลาลูกจากแม่แม่เพื่อนแม่เลยน้องปลา น้องก้อยแบบ เลย น้องก้อยกับไป ป้าลูก เลย เลยก็ ขี่ไปก็ถามว่าน้องก้อยไปขายปลาแม่แล้วเลย ถามว่าน้องก้อยไปขายปลาเขาไปเปิดแล้วเลยตัดภาพลงทีละเนาะโดยน้องป้าลุงเสือสิ
ลงส่ง
เป็นยังไงอยู่นะโดย
น้องเจ้าแล้วบ่บ่ปฏิ
อืมโถโห
ยังไปถามเราได้
หาปาติกนะโดย
ไปอยู่แล้ว
ปลานะโดยก็ถามทีละเนาะโดย อืมตัวเนาะโดยเนาะปลาลุง ยังขายปลาขายยังอยู่เนาะแบบนี้เนาะโดย ก็มาฮอดบอนเพิ่นสั่งบ่
ลงไปซื้อบ่แม่ใช้ให้บ่แม่
แม่น้ำเอื้องเลยเลยโห
เอาป้าส่งเพิ่นไป
อืมปลาส่งเพิ่นก่อน
เออ ใส่เกลือไปแล้ว
เนาะโดย และพี่เนาะโดยเนาะปลาลุง
อ่ะใส่เกลือใส่เกลือ
อืมเถอะโดย แล้วเนาะเพิ่นก็ยังขายยัง พี่เลย อืมเถอะ
ขายปลาดุกใช่บ่
เอาปลาลุงโดย อืมโต โดยเนาะป้าลุงเพิ่นเพ อืมเธอโดยเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่
ขายแบบไร
แป๊บแป๊บเอาถุงก่อน โอ้ตัว เอาโดย เอาถุงตัวเดียวเนาะโดยเนาะป้าลุง โอ้ตกใจเบิด อ๋อเธอโดยเนาะป้าลุง เอ้ย
ไม่หยังไอ้หัวใจ
หัวใจเอาใส่อัน
อื มโดยโดย
กระถางหน่อยไปเอากระถางไว้ซะ
ไปหากระทังมา
ไปเอากระถางไปลูกให้ลุงเอไปเอากระถางให้
โดย อ๋อโดยโดย
มาน้อง
แป๊บนึงก็ขออนุญาตตั้งกล้องมาด้วย โดยแขนตั้งไปตั้ง
จับลูกนะ
จับไปจับมากันเนาะโดยเนาะป้าลุง
มันบ่ได้ใหญ่บ่เบิ่งหาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โทษนะโดยเพิ่นยังอะไรอยู่เนาะโดยเนาะ
เอามุกมาแล้วก็ปิ้งขัดไป
โทษโดย
อุ้ยอุ้ยมันยังอันนี้
เอา
เนาะโดยเนาะป้าลุง โทษ ยังเห็ดยังแน่โดยเนาะป้าลุง ถ้าเพิ่นยังอะไรอยู่เลยเนาะโดย
เบิ่งหนูตัดคือเบิ่งดูฮะ
เนาะป้าลุงเพิ่นอะไรเพ
ตัดคือมึงลูกเบิ่ง
เพิ่นขายเพิ่นยังของเพิ่นเนาะโดย
เบิ่งนะ
หรือว่าเพิ่นสิขายต่ออีกเนาะโดยเนาะถ้าขายบ่เบิดก็บ่เนาะเนาะโดยเนาะ แต่พี่เนาะโดยเพิ่นยังขายเนาะโดยเพิ่นคันว่าเนาะโดยว่าสิเบิดบ่บ่เบิดเนาะโดย เบิ่งก่อนเนาะโดยให้เพิ่นสิติดชิงติดเรียงก่อนเนาะโดย อืมเถอะ
พัน
เนาะโดยเนาะป้าลุงเราก็ตามภาพมาอีกข้างเนาะโดยเนาะป้าลุง เมื่อกี้นี้ว่าก็ไม่อึ่งเนาะโดย อืมเท่านั้นเลยเพิ่นซื้อถุงเพิ่นก็จัดข้างแน่เนาะโดย โลละสามสิบโลละสามเท่าไรก็บ่จักแล้วเนาะโดยเนาะป้าลุงโลละสามสิบพันเนาะโดย อืมเถอะ
โลแล้วนะ
โดย เนาะป้าลุงเพิ่นน่ะเด้อืมเถอะ ขายเบิ่งเนาะโดยเนาะว่าสิได้บ่บ่ได้เนาะโดย โลละเท่าใดน้องก้อยก็บ่จักเนาะโดย
โตอันโตไว้ให้อันนั้นอยู่บ่
ข้อยก็เว้า ชื่อเนาะโดยเนาะป้าลุง
ไผ
อันนี้แหละเนาะโดย
ปลาแหล่ฮะ
อืมเท่าเนาะโดย น้องก้อยก็ อันนี้ก็หันเนาะโดยเนาะป้าลุง
อืม
เออก็ยังขายอยู่เนาะโดยอืมเถอะ
ใส่หม้อใหญ่ไว้ก่อนกระถังเอามาเลยลูกถังจะไปเอาแล้วไปเอาน้ำลูกเอดูถังฮะ
เนาะโดยเนาะป้าลุงเถอะ เถอะเนาะโดย
น้อยเอ้ย
เนาะป้าลุง เถอะ ป้าลุงเนาะโดยเถอะ ป้าลุงน้องนางน้องนางอย่าแล่นไปได้ เนาะโดย เถอะ เนาะป้าลุง ใหญ่เห็นแล้วเนาะโดยป้าลุง เนาะโดย
เลี้ยงในหน้านี่ฮะ นี่
โดยน้องปลาลงเนาะ
บ้านน้องฟ้านี่มันเป็นหนอง
เป็นน้องอันนั้นแหละน้อง
ในน้องเขาเรียกในน้องเหรอวะ
น้องขอย่าง
เอาป่าลุงเนาะพี่ใดพี่เนาะเพิ่นยังขายยังเอียงของเพิ่นอยู่เนาะโดย
ปิ้งหา
จริงหาโล
อื มโถ เอาป่าลุงเนาะ แต่พี่เพิ่นยังเฮ็ด
ติดสามโล
ย่อมาขูดตัวนะ
อยู่เนาะโดยน้องป่าลุง
นี่ติดตัวนี้สกอนไปจังติดอีก
โถ
อืมอืม
จะจักโลเลยนะ
เนาะโดยเนาะป่าลุง
เออ
ติดสามโลก่อนเลย
โดยเนาะป่าลุงเนาะ
อืม
เนาะโดย
ยังบ่ฮอดเฮ้ย ยังไม่ถึง
จะจักโลเลย
โลแปด
อืม
เนาะป่าลุง
สองโลเจ็ดบ่ฮอดสองโลแปดซ้ำ
สองโลเจ็ด ตักใจนะ สามโลกับว่าเอามาแล้วกระถาง
เนาะป่าลุงเพื่อพี่
พา
ไปเอา
น้องเพิ่นยัง
กันมาขายคำ
แม่ลูกกระทังค่ะ
ขายกันอยู่เด้อโดย
โล
โถ
โลสามสิบพัน
โดยโดย
เอามาดูลูกไปเอาอันนั้นลูก
อืม
เนาะเพิ่นยังขายยังเอียงของเพิ่นอยู่เนาะโดยเนาะป่าลุง
เอาอันใด
อืมเธอน้องกอยกับอันซื่อเนาะโดย
เอากระถางมาเขาเขาเรียก
เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังโดยเนาะป่าลุง
อืม
ตัวใหญ่
ซื่อๆเนาะโดยอือเนาะโดย
ไปย่อมาดูหามขูดนะ เอากระโหลงไปย่อมา
ฮะ
ย่อมาขูดนะ
ไปเอากุมา
ย่อทางนะมา
ก้อยไปย่อมันนะก้อย
อืมเธอไปเอามาก่อนเนาะโดยเอาป่าลุงแหละเนาะโดยเนาะ อ๋อเธอเนาะโดย โอ้ยจักติดรถไปใช้เนาะโดยเนาะป่าลุงเพื่อสิ
โยน้ำมันออก
อืมเธอเนาะโดย อ่ายังนั่นอยู่เนาะโดยเนาะป่าลุง แบบเพ
โอ้ย
ข้าวเมจืดไปหาตักน้ำมาให้แม่ใส่
อ๋อเธอเนาะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ใดพี่เนาะโดย
อาต้องกินอ่าเอาออก
ยังเฮ็ดยังยังอยู่แล้วพี่เนาะโดยเนาะป่าลุงพี่ใดพี่อืมเธอ
เอาออกเลยลูก
เอาไปทำแม่
เพิ่นยังเฮ็ดยังยังอยู่เนาะโดยเนาะป่าลุง
ปลาเฮ้ย
ปู่อีแม่ไปเอาเลยบุ้ยไอ้อึ่งแม่ใส่บ่ไปนะเจ้านี่ ไปเผาปลา
ลงลงก็ลูกลงลงมาสิทางหำ
เนาะโดย เนาะ เพิ่นยังค่าเขาปลาเนาะก็บ่เห็นเนาะโดยขอโทษขออภัยหลายเนาะโดยเนาะป่าลุง และเพลงของเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่เนาะโดยอืมโถ
โอ้ยโอ้ย
โถโถ
แตกเขาไปใส่หมอย
อืม
เนาะเพิ่นอะไร
หมอยกูกูยองหมอยกูกูลือ
เนาะโดยเพิ่นก็ยังปิ้งปลาปิ้งหยังเนาะโดยเนาะป้าลุง และเพลง โถเพิ่นยังขาย ตึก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 มองอยู่เนาะโดย อ๋อโถเนาะโดยเนาะป้าลุงเพิ่นอะไร อืมโถเนาะโดย เพิ่นยังขายยังยังอยู่เนาะโดย โดยโดยโดย เจ้าเพิ่นยังขายยังแน่เนาะโดย โถ เนาะโดยเนาะป้าลุงเพิ่นอะไร
ดูหมักสไลเดอร์สไลด์ดาง
ยังเฮ็ดยังอยู่เนาะโดย
มาได้เด้อจะใช้เลย
อืมโถ โดยน้องป่าลุงเนาะ
โอ้เด้อ
อืมโต
สิไปยังกระเด้อกระเด้อเฮฮะ
เนาะ ป่าลุงเนาะไปเลยไป อืมโดยโดย
ไปอัน
ตื่นมาตัวหนึ่งครับ
เอาป่าลุงเนาะโอ้โต
พอตื่นแล้วก็มาตื่นมาตัวหนึ่งมันจะคือไว้
มาเลย โอ้ยยังไงครับอยู่เนาะโดยเนาะป่าลุง
เอาเฮ็ดคือห้าสี่โล
เนาะโดยเนาะป่าลุงเนาะ โต
ห้าโล
ได้ได้ได้เนาะโดยเนาะป่าลุง
ระวังรถ โอ้เอ็งทิ่มเลยเฮ้ย
อืมโดยโดย ป่าลุงเลยพี่
ที่ซื้อเมื่อ ธนากรนะสิปิ้งตามทัว
ปลายังยังอยู่เนาะโดย
หลัดเศร้า
เนาะป่าลุง
เศร้า
เอามาสิจับสอง
นั่นแหละพี่
ตักเจ็บไปก่อนนะสิตักนะ
เป็นยังคายยังยังอยู่นะด้วย
มาแต่แถวยูเซ
อื
ผู้ทางบ้าน
มโต
มันค่ะกะลียติก
มาโดย
ป้าทามได้ ป้าเขาดู
เออ
มาเด้อมาเด้อก้อยเบิ่งน้องหน่อยก้อย
โอ้เฮ้ยป้าก้มใส่หัวใส่หางใส่ตัน
โดยโดยนี่ใช้น้องน้องนางบุรมาทางเฮาเลย
โอ้ยเบิ่งน้อง
แล้วไปเอง
เนาะโดยเนาะป่าลุง
ที่เรามีแต่เตา
เห็นแล้วเนาะโดยเนาะก็ตัดภาพลงทีแล้วเนาะโดยเนาะป่าลุงเลยพี่
ทำนี้มันได้แล้วตัวนี้ นี่มันมีแต่ทงแข็งๆอ่ะ
อื มโตน้องนางเอ้ยดิมาพี่มาพี่มาพี่
โอ
เอาไป้
ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ข้าวอยู่ตรงแข็งแล้วมันจึงบ่เฮียโอ้รู้ว่าแล้วเนาะ
เอา ยืนเล่นอยู่
ชะน้องไหม
เอามามามาพี่มาหากันพี่มา มาเร็วมาเร็วย่ารถใหญ่เลยมามา เนาะโดยมา
เราเอาเบิดเลยบอก เรามาขายบอปลาดุกพันโลสามสิบพัน
น้ำ
เดี๋ยวมันหนักไปใส่ตัวใหญ่
น้องนางก็คิดดื้อไม่ง่ายอยู่ป้าลุง
ค่ะ
ตัวละโดย
ปล่อย อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงแกนี่ร้ายน้องนาง มาโดย
เฮ้ย
แกดื้อไร มาโดยเนาะ ป้าลุงไปละพี่หน่อย
ไม่ยังอ่ะนะคะ
โธ่ ปลาดุกปลาดุกพันบ่เอาบ่
พันเขาเลี้ยงเขามาขายโลสามสิบพัน
โดย มาโดยโลสามสิบพัน
บอกลาเบิ่งลูกกูสิหากระเจลูกป้าพี่เขาซะนี่
โลโล
ถ้าอยากเอาไปปล่อยกันเนาะตายบอก
เอาเท่าไรหกสิบบาทนะโดย โธ่ มันยังคลายเครื่องกันอีก
แจ็คโลอ่ะนะ
น้องอยู่นะโดยน้องปลาลุงอะไรไป
เมื่อบ่ได้
อืมเธอโดย โอ้เป็นยังคลายยังยังอยู่น้องปลาลุงนะโดยน้องกอยคุณสิเดลาโดย น้องกอยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขคนนะโดย
ตกได้ลูกตกได้
ขอบมกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนจนจบโดยที่มีการโฆษณานะโดย
ยังอยู่
แล้วก็ขอฝากป้าลุงเบิ่งช่อง หินสายลุยหรือว่าน้อง น้อยสายใจเลยว่าหินสายลุยสายใจเนาะโดย และป้าลุงก็ประมาณนี้นะโดยน้องก็ว่าผิดว่าถูกนะโดย น้องกอยก็
ช่างไปเข้ามาส่งให้ก็ได้
สิได้ลาแล้วเนาะโดยน้องกอยขอกล่าวสบายดีสบายดีป่าลุงเบิดสุขุสุขคนนะโดยขอให้ป่าลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
เมื่อคืนมันก็เลยมาส่งให้
ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทำมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง
อายอลงมากูจะหากระเจ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
ชมบ่แหละ บ้านเนื้อ
นอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อสาธุเป็นโฮมใจของเราตลอดไปบ๊ายบาย
แบบ